แต่ละตัวแต่ละองค์มันหมดแล้วแพ็คนี้หนีหนีแพ็คเนี้ยไม่คุ้ม แพ็คละสี่สิบห้าบาทเลยนะเว้ยไม่ได้ลุ้นอะไรเลยวะเฮ้ย เวสแฮมใครวะ โอ้ยบิดซาก้าวะใบนี้ใบเดียวมันพลิกชะตาไอ้สิบกว่าใบเมื่อกี้แน่นอนอ่ะ ฮูโก้ซันเชส เท่าไหร่สิบล้านได้ไหม สิบเอ็ด กล่องหนึ่งพันสองร้อยบาทน่าจะหมดละในงบหนึ่งพัน อืม ดับเบิลยู บี ว่ะ ใบสุดท้ายใบนี้ต้องได้เกิน สาม เอ็ม น่าจะเกินอยู่ละ ยังไงก็ไม่แย่ไปกว่า สาม เอ็ม มะ